One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้โคสุคนเด้อจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าช่วงมาหมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้านู่นนี่นั่นมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะ แต่ช่วงบ่ายนี้ก็จะมีลูกค้ามานวด2 คนนะคะได้ทำงานเสริมเติมกันไปพอได้ช่วยเหลือทางบ้านทางเมืองไทยบ้างเล็กๆน้อยๆเติมกันไปช่วงนี้ค่ะงานประจำก็ไม่ได้ทำนะคะตั้งแต่แฟนเกษียณแล้วแกก็อยากให้เรามีเวลาให้แกแบ่งสรรปันส่วน หลากหลายอย่างนะคะงานบ้านก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่เมื่อเช้านะคะเที่ยงขึ้นมาแล้วค่ะ วันนี้โตโต้ทำขนมนะคะขนมบ้าบินค่ะ นึกอยากกินขึ้นมาก็เลยดูกับอาจารย์ใน YouTube นี่แหละค่ะแบบง่ายๆนิดนึงครั้งแรกในชีวิตการทำขนมบ้าบินนะคะ ก็ดีใจว่าตัวเองทำได้อยู่ค่ะก็คือว่าโตโต้ซื้อ กากมะพร้าวเป็นถุงเป็นแพ็คไว้กากที่เขาสำหรับไว้คั้นทำกะทิหรือเปล่าไม่รู้นะคะซื้อแช่แข็งไว้นานแล้วเมื่อเช้าก็เลยเอาออกมานะคะมาละลาย ก็เลยมากากมะพร้าวผสมแป้งมันแล้วก็น้ำตาล ก็ไม่ได้บอกสัดส่วนนะคะก็คือบอกว่าตัวเองใส่อะไรบ้างนะคะแล้วก็กะทิใส่ลงไปแล้วก็เกลือช้อนชาหนึ่ง ก็ใส่สัดส่วนลงไปก็คั้นคั้นด้วยมือเราเองนี่แหละค่ะ ทีนี้ก็มาทอดกระทะธรรมดานะคะก็ชุบน้ำมันหน่อยนึงแล้วก็ ทาก้นกระทะนะคะก็หยอดลงไปอยากให้แผ่นเล็กแผ่นใหญ่แผ่นน้อยกากมะพร้าวก็ใส่เยอะหน่อยนึงให้แฟนชิมดูแล้วค่ะเพราะใหญ่บอกว่าแซ่บแซ่บนะคะกินไปแล้ว 2-3 ชิ้นเลยทีเดียวแกเดี๋ยวโตโต้จะกินกับกาแฟนิดนึงนี่แหละค่ะช่วงเที่ยงวันนี้กินอันนี้แหละค่ะทุกคนค่ะมาแซ่บด้วยกันนะคะอยากทำอะไรเราก็ไม่ยากอยู่แดนไกลก็จริงแต่เรามี YouTube พอได้ดูนะคะ โตโต้มีแป้งมันถุงหนึ่งแป้งข้าวเจ้าถุงหนึ่งแป้งข้าวเหนียวถุงหนึ่งเดี๋ยวโอกาสหน้าไม่รู้จะทำอะไรดีอยากทำบัวลอยเหมือนกันค่ะถ้าอยากทำสีนู้นสีนี้คงจะซื้อเผือกกับมันมา ผสมนะคะ มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังตื่นเต้นนิดหนึ่งนะคะเมื่อวานพาพ่อใหญ่ปั่นจักรยานกันไปกลับแต่จริงๆก็เป็นจักรยานไฟฟ้านะคะ ไปกลับก็เกือบ30กว่ากิโลเมตรได้นะคะเมื่อวานก็อากาศ 20-21 องศาบ่ายๆแต่ก็ลมเป็นบางช่วงแดดจ้าเป็นบางครั้ง พอปั่นจักรยานไปกลางทางนะคะเราก็ตกใจพ่อใหญ่บอกว่าขอจอดขอจอดพอดีผ่านไปละแวกที่มีหนองน้ำก็มีเก้าอี้มีโต๊ะนะคะแกก็เลยขอจอดขอนั่งก่อนเราก็ตกใจแต่เราก็เคย รู้อาการแฟนบ้างอยู่เป็นบางครั้งนะคะ แกก็มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานมาแล้วก็30กว่าปีแกก็ตรวจเองฉีดเองอะไรเองแต่ตอนนี้ก็มีระบบเซ็นเซอร์นะครับฝังไว้ที่แขนแล้วก็ตรวจด้วยมือถือความดันเลือดความดันสูงดันต่ำอะไรของเลือดต่างๆวัดค่าเลือดนั่นเองนะคะแกก็ทำเองตลอดแต่เมื่อวานแกบอกว่ารีบเบรกรีบเบรกเรากำลังปั่นจักรยานเร่งแบบว่าขึ้นเนินหน่อยนึงแกก็อยากจะจอดแกรู้สึกไม่ค่อยดีเวียนเวียนหัวหน่อยนึงนะคะแต่เราก็ระมัดระวังตลอดเพราะโตโต้จะมีกระเป๋าเหมือนทุกคนเคยติดตามมาจะรู้ค่ะกระเป๋า เป้ของโตโต้เองก็จะมีน้ำมีกล้วยมีส้มมี ช็อกโกแลตมีขนมนมเนยอะไรใส่ไปด้วยแล้วก็เป็นน้ำตาลก้อนหรือว่าเกลือก้อนอะไรก็เตรียมไปพร้อมเหมือนคุณหมอเลยก็ว่าได้นะคะเราก็เป็นทั้งหมอทั้งเมียทั้งแม่นะคะแต่บางครั้งเราก็ตกใจก็กลัวเขาเป็นอะไรแต่เราก็ต้องตั้งสติก่อนตลอดนะคะเวลาจะออกเดินทางจะเที่ยวจะตรงไหนก็ช่างแต่แกบางครั้งแกก็บอกว่าไม่ต้องห่วงแกหรอกเพราะว่าแกอยู่กับเข็มฉีดยาเป็นเบาหวานมา30กว่าปีทุกอย่างมันก็โอเคอยู่แต่ถ้ามันร้อนเกินไปอย่างทางเมืองไทยก็เคยเจอครั้งหนึ่งตอนที่เที่ยวอยู่ขอนแก่นครั้งหนึ่งตอนที่ไปประเทศไทย 2-3 ปีก่อนนู้นนะคะ แกก็หน้ามืดหน่อยนึงแต่โชคดีว่าอยู่ใกล้เซเว่นนะคะเราก็เข้าไปซื้อผ้าเย็น มาเช็ดหน้าเช็ดตัวเช็ดอะไรให้แกหน่อยนึงแกก็ค่อยยังชั่วขึ้นแต่เราอยู่ที่นี่เราก็ระมัดระวังเอาไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวประเทศไหนก็ช่างไปเที่ยวต่างประเทศหรือในประเทศโตโต้จะมีกระเป๋าเขาเรียกกระเป๋าโดเรมอนของตัวเองก็ว่าได้นะคะเราก็ต้องระมัดระวังเอาไม่ใช่ว่าเรายิ้มหัวเราะเริงร่าอย่างเดียวถ่ายแต่คลิปวิดีโออย่างเดียวไม่สนใจผัวไม่สนใจสามีก็ไม่ได้นะคะ เราเป็นทั้งหมอทั้งเมียทั้งแม่นะคะเมื่อวานแต่ก็ตกใจอยู่ค่ะบอกถามแกอยู่ว่าเธอเป็นยังไงบ้างเราจะไหวไหมจะต้องปั่นไปอีก หลายกิโลเมตรเหมือนกันนะกว่าจะไปถึงเมืองเล็กๆนะคะไปถึงนู่น ทีนี้แกก็บอกว่าค่อยยังชั่วแล้วแต่เราก็ต้องพักเป็นบางช่วงโตโต้ก็เลยบอกให้แกปั่นจักรยานนำหน้านะคะถนนจักรยานเขาก็ดีนะคะประเทศแห่งจักรยานถนนจักรยานเขาก็จะเชื่อมทั่วประเทศได้เลยถ้าเราอยากจะปั่นจักรยานไปเรื่อยๆนะครับถึงค่ำไหนนอนนั่นก็ได้ถ้าจะมา ใช้ชีวิตแบบนี้ท่องเที่ยวแบบนี้ในฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ได้สบายเลยนะคะทุกคนค่ะช่วงนี้อากาศดีๆเราก็ไม่อยากจะให้เสียเวลาบางครั้งวันไหนที่ว่างนะคะ ก็ ให้มีความสุขสนุกสนานกับดินฟ้าอากาศช่วงฤดูร้อนนะครับทีนี้ก็เลยปั่นไปก็โชคดีว่าแกก็เป็นอาการแบบนี้แค่ครั้งเดียวนะคะเมื่อวาน ก็เลยปั่นไปถึงเมืองก็รีบไปร้านอาหารคาเฟ่กันไปนั่งพักก็เติมพลังกาแฟกินเค้กกินขนมนมเนยกันเข้าไป แกก็ค่อยยังชั่วค่ะ แต่ก่อนแกก็บ่นโตโต้เรื่อยนะคะยิ่งทั้งถ่ายคลิปถ่ายอะไรมีแต่ห่วงนู่นห่วงนี่ เราก็ต้องหันหน้ามองหลังตั้งแต่โดนบ่นเรื่องนี้เรื่องนั้นเราก็เจอเหตุการณ์แบบนี้เป็นช่วงๆเราก็เลย พยายามนึกตลอดนะคะจะเดินจะเหินจะเที่ยวแบบไหนจะเจอของสวยงามขนาดไหนเราก็อย่าลืมหันไปมองสามีเราด้วยถ้าลืมสามีนะมันเป็นสิ่งที่ยากนะคะก็จะเป็นประมาณนี้กันนะคะแต่เมื่อวานก็เข้าที่เข้าทางทุกอย่างจนแกหายเหนื่อยหายอะไรลงตัวดื่มกาแฟทำอะไรกันเสร็จก็เดินรอบเมืองเล็กๆก่อนหน่อยนึงนะคะค่อยปั่นจักรยานกลับขากลับก็ผ่านกลางทุ่งกลางไร่กลางอะไรก็แวะรายทางไปเรื่อยๆส่วนมากโตโต้ก็จะไม่เร่ง จะไปไหนก็ช่างทุกวันนี้จะไปแบบเที่ยวต่างประเทศไปอิตาลีไปไหนก็ช่างนะคะเราก็จะไม่เร่งไม่รีบเรารู้ว่าร่างกายของแฟนเราเป็นแบบไหนแล้วก็เขามีโรคประจำตัวอยู่เราจะเร่งจะรีบตามแบบว่าตัวจริงๆแล้วโตโต้เป็นคนเดินเร็วนะคะถ้าเดินคนเดียวออกกำลังกายคนเดียวนะคะจะเดิน เป็นคนมุ่งเดินอย่างเดียวนะคะจะเดินเร็วมากแต่ถ้ากับแกก็จะลดความเร็วลงหน่อยนึงแกบอกว่า เธอทำไมเดินเร็วนักหนาเดินเร็วแบบนี้แบบนี้แบบนั้นแล้วก็ จังหวะจะคนส่วนมากก็จะให้เขาเดินนำหน้าบ้างเป็นบางครั้งหรือว่าปั่นจักรยานก็ให้แกปั่นนำหน้าเราจะได้มองแกไปด้วยนะคะก็ถือว่าตื่นเต้นเหมือนกันนะคะถ้าสมมติว่า เรานั่งแล้วอะไรแล้วเขาหน้ามืดเขาอะไรเขา จะวูบจะอะไรเป็นจริงเราก็ต้องเตรียมมือถือขึ้นมาเบอร์โทรฉุกเฉินขึ้นมา เราก็ต้องมีไว้ในมือถือตลอดนะคะเบอร์โทรฉุกเฉินต่างๆนะคะเรียกรถเรียกหมอเรียกพยาบาลเรียกอะไรก็ ว่ากันไปแต่ก็ภาวนาอย่าให้เป็นแบบนั้นนะคะบางครั้งแฟนเรามีโรคประจำตัวเหมือนอยู่กับพ่อใหญ่เก่าเหมือนกันนะคะโตโต้เองก็ดวงนะคะดวงชะตาวาสนาตัวเองเป็นแบบนี้ ก็คนไม่มีโรคก็ถือว่าเป็นบุญที่สุดไม่มีโรคร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีก็ถือว่าดีนะคะแต่ถ้าเราเจอหรือว่าได้ใช้ชีวิตอยู่กับคนที่มีโรคประจำตัวหลากหลายอย่างเราก็ต้องตื่นตัวและระมัดระวังนะคะ กับพ่อใหญ่เก่าก็เหมือนกันนั่นนะคะก็ต้องดูแลหลากหลายเรื่องเหมือนกันค่ะ จนได้เลิกได้ลากันก็ยังดูแลกันอยู่เขาก็มีโรคประจำตัวเหมือนกันเราก็ระมัดระวังหลายๆอย่างแต่การที่เราเคยอยู่กับแฟนเก่ามีโรคประจำตัวมาแล้วมาได้แฟนใหม่ เป็นแบบนี้เราก็เลยรู้แล้วค่ะว่าจังหวะชีวิตของเราจะเป็นลักษณะไหนต้องทำแบบไหนจะเดินจะเหินยังไงจะเที่ยวแบบไหน แต่การได้ท่องเที่ยวท่องโลกต่างๆกับแกกับแฟนก็ถือว่ามีความสุขดีนะคะแต่เราก็ไปแบบระมัดระวังด้วยนะคะหัวเราะเราก็ไม่ใช่ว่าหัวสุดฤทธิ์สุดเดชเพลินสุดฤทธิ์สุดเดชเจออะไรสวยๆงามๆเราก็ถ่ายพอสมควร อีกจังหวะหนึ่งเราก็หันมองแฟนเราด้วยว่าเขาเป็น <coughs> แบบไหน หน้าตาเป็นแบบไหนหน้าซีดไหมร้อนมากไหมดินฟ้าอากาศเราก็ประเมินทุกอย่างยิ่งเวลาไปบ้านเราทางอีสานด้วยทางร้อยเอ็ดด้วยอะไรด้วยนะคะแกก็ยิ่งชอบอยากออกทุ่งนะคะท้องไร่ท้องนาอยากไปดูข้าวดูหนองน้ำดูธรรมชาติข้างนอกโตโต้กับแกรอบที่แล้วก็อากาศ30กว่าองศาช่วงบ่ายๆบ่ายโมงบ่ายสองโมงกินข้าวเที่ยงเสร็จปั่นจักรยานออกทุ่งกันนะคะแดดแดดแต่เราก็ห่วงเขาอยู่นะคะแต่แกก็อยากไป แต่ถือว่าโชคดีว่าตอนที่ไปร้อยเอ็ดไม่เป็นอะไรนะคะเราก็ระมัดระวังอาหารการกินดินฟ้าอากาศให้เขาด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราตัดสินใจมาใช้ชีวิตอยู่กับเขาแล้วนะคะบางครั้งแกก็ถามอยู่บางครั้งก็ถามเล่นๆเธอเบื่อฉันไหมเธอนี่ไหมเธออยากนี่ไหม ก็ถามกันเราก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะดวงชะตาวาสนาแต่ละคนมันแตกต่างกันไปนะคะ ใครทุกคนก็อยากได้ทั้งแฟนหล่อแฟนแข็งแรงสุขภาพดีเป็นนักกีฬาหล่อๆล่ำๆเราก็อยากได้หมดละค่ะทั้งร่ำทั้งรวยนะคะแต่เมื่อดวงเราเป็นแบบนี้คู่ชีวิตเราเป็นแบบนี้แล้วเราก็ต้องสู้ต่อไปและระมัดระวังนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆเด้อค่ะ คลิปสั้นก็จะมีการท่องเที่ยวเยอะหลากหลายอย่างนะคะติดตามคลิปสั้นได้นะคะส่วนมากจะลงเกี่ยวกับการท่องเที่ยวด้วยนะคะ หรือว่าใครอยากติดตามโตโต้อีกช่องทางหนึ่งก็ฝั่ง Facebook ตอนนี้เขาสามารถสร้างรายได้ได้นะคะติดตามชมคลิปเรียวได้นะคะก็ชื่อโตโต้เทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์นี่แหละค่ะชื่อ Facebook ก็ไปติดตามได้นะคะหรือว่าติดตามเพจก็ได้นะคะเพจเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์เหมือนกันนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมคลิปด้วยจ้าขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ